อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆชาวออนไลน์ทุกคนนะครับ สำหรับคนที่ติดตามในช่องของผมนะครับก็คือ Subscribe เข้ามานี่จะเห็นว่ามีทั้งทริปเทคนิคคอมพิวเตอร์ ดีๆมากมายนะครับจนกระทั่ง เรื่องราวที่มันแปลกๆพิสดาร แม้กระทั่งเรื่องราวของการเกษตรนะครับที่ผมได้รวบรวม เอาไว้นะครับซึ่งทั้งหมด เป็นเทคนิคที่ผม ทำเองนะครับโดยเฉพาะ เรื่องราวของการปลูกผักหวานป่าอะไรต่างๆครับแต่สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ อี เอ็ม นะครับหรือว่าน้ำหมักชีวภาพ ที่เรารู้จักกันคร่าวๆนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ชมวิดีโอของผมเนี่ย เป็นคนทำเกษตร หรือไม่ก็มีครอบครัว มีพ่อแม่มีพี่น้องทำเกษตรอาจจะทำเป็นรายได้เสริมหรือรายได้หลักก็ตามแต่นะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะอธิบายขยายความให้ฟังเกี่ยวกับ อี เอ็ม หรือว่าน้ำ อี เอ็ม น้ำหมักชีวภาพปุ๋ยน้ำชีวภาพอะไรต่างๆนะครับที่เขาเรียกกัน อันที่จริงแล้ว อี เอ็ม เป็นชื่อของผลิตภัณฑ์ของบริษัท อี เอ็ม คิว ซี จำกัดนะครับ อี เอ็ม ย่อมาจาก Effective Microorganism นะครับ มีความหมายว่ากลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพนะครับถูกค้นพบโดยท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์เทรุโอะฮิงะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสาขาพืชสวน แห่งมหาวิทยาลัยริวกิวณเมืองโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบหก นะครับ ซึ่งอันที่จริงแล้วท่านศาสตราจารย์ท่านนี้เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านส้มนะครับ แต่ท่านไม่สามารถแก้ปัญหาโรคระบาดในสวนส้มได้แม้จะใช้ความพยายาม มากขนาดไหนก็ตามนะครับ พอดีว่าท่านได้มีโอกาสไปร่วมงานเปิดพิพิธภัณฑ์ศิลปะของ ท่านมูกิจิโอกาดะ ซึ่งเป็นบิดาแห่งเกษตรธรรมชาติของโลกนะครับ ระหว่างปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้าจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดช่วงนี้นะครับที่ท่านมูกิจิโอกาดะได้สร้างผลงานไว้ เสร็จแล้วครับท่าน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เทรุโอะท่านนี้นะครับก็เกิดความสนใจ ในหนังสือที่ท่านมูกิจิโอกาดะได้เขียนเอาไว้นะครับ โดยเฉพาะทฤษฎีเกี่ยวกับดินมีชีวิต ท่านก็เลยนำมาสานต่อมาศึกษาค้นคว้า ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบ จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ จนกระทั่งปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์เทรุโอะท่านนี้นะครับได้ค้นพบความจริงบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็ก ที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ ต้องใช้กล้อง จุลทรรศน์ที่มีอัตราขยายเป็นล้านล้านเท่าถึงจะมองเห็นนะครับสิ่งนั้นเองเรียกว่าจุลินทรีย์ หรือ อี เอ็ม ที่เรารู้จักกัน พอหลังจากนั้นนะครับ <coughs> ท่าน ศาสนาจารย์วาคุกามิซึ่งท่านเป็นประธาน มูลนิธิบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ด้วยกิจกรรมทางพุทธศาสนาหรือว่า คิว เซ นะครับ คิว เซ แปลว่าช่วยเหลือโลกนะครับปัจจุบันตั้งอยู่ที่ อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีท่านนี้ ศาสนาจารย์ท่านนี้ได้นำเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยนะครับเกี่ยวกับจุลินทรีย์ตัวนี้ จุลินทรีย์ที่ท่าน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทิรุโอ ที่ค้นพบ แบ่งได้เป็นสามกลุ่มคือกลุ่มแรก จะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มดีหรือกลุ่มสร้างสรรค์นะครับ กลุ่มที่สองจะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มก่อโรคหรือกลุ่มทำลาย ส่วนกลุ่มที่สาม จะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่เป็นกลางก็คือ ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ อ่าผมเพิ่มเติมก่อนนะครับ จุลินทรีย์กลุ่มที่หนึ่งจะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มสร้างสรรค์หรือกลุ่มดีจะมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในสภาพแวดล้อม ทั่วไปนะครับ จุลินทรีย์กลุ่มที่สองจะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มทำลาย หรือว่ากลุ่มก่อโรคก็จะมี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในโลกของเรา ส่วนจุลินทรีย์กลุ่มที่สามจะเป็นกลุ่มที่เป็นกลาง ตัวนี้จะมีมากที่สุดก็คือมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง จุลินทรีย์เนี่ย สามารถแบ่งออกได้เป็นอีกสองประเภทด้วยกันก็คือ จุลินทรีย์ที่ต้องการอากาศหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า aerobic microorganism นะครับ ส่วนประเภทที่สองก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่ไม่ต้องการอากาศ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า anaerobic microorganism นะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์ทั้งสองกลุ่มเนี่ยจะทำงานแบบ เกื้อหนุนกันบ้าง และก็ขัดแย้งกันบ้างนะครับแต่ก็อยู่สามารถอยู่รวมกันได้ เพราะฉะนั้นแล้วหลักของการทำน้ำ อี เอ็ม หรือน้ำหมักชีวภาพเนี่ยก็คือ จะทำยังไง ให้จุลินทรีย์กลุ่มสร้างสรรค์เนี่ย มาอยู่รวมกัน ในที่เดียวกัน เพื่อจะเอาจุลินทรีย์กลุ่มนี้ ไปใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตร และท่านก็ค้นพบว่าการที่จะเอาจุลินทรีย์มาอยู่รวมกันเนี่ยเราต้องใช้ตัวล่อ สำหรับตัวล่อที่ดีที่สุดก็คือน้ำตาล ก็เลยมีการนำวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นพืชสด ผลไม้สุกหรือแม้แต่หรือแม้กระทั่งเศษอาหารนำมาหมักรวมกับกากน้ำตาล เพื่อ เป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์กลุ่มสร้างสรรค์นะครับ และเพื่อให้เป็นแหล่งพลังงานของจุลินทรีย์กลุ่มนี้พอจุลินทรีย์กลุ่มสร้างสรรค์ มารวมอยู่ในภาชนะที่เราต้องการหรือวัสดุหมักของเราเนี่ย จุลินทรีย์กลุ่มที่เป็นกลางที่มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาอยู่รวมด้วย ทำให้ตรงนั้นน่ะเกิดการรวมกลุ่มของจุลินทรีย์มากมาย เราจึงกรองเอาน้ำหมักตัวนั้นน่ะ ไปใช้ทางด้านการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุง คุณภาพของดิน ปรับค่า พี เอช ของดินนะครับหรือแม้กระทั่ง การทำน้ำหมัก สูตรขับไล่แมลงแต่ทุกอย่าง ปลอดสารพิษชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็คือ คำอธิบายง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับ อี เอ็ม หรือน้ำ อี เอ็ม น้ำหมักชีวภาพจุลินทรีย์ที่ที่เราเคยได้ยินกัน ที่ผมนำมาบอกเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนวิดีโอหน้านะครับผมจะ มาสาธิต วิธีการทำน้ำหมักชีวภาพสูตรประหยัด ที่ผมได้ทดลองแล้ว ใช้ได้จริง วิธีการดูน้ำหมัก หมักนานแค่ไหน เกิดจุลินทรีย์เกิดเชื้อราขึ้นหรือเปล่า วันไหนใช้ได้สีของน้ำหมัก เดี๋ยววิดีโอหน้า พบกัน สวัสดีครับ